ผู้ถูกเรียกว่าเป็นความน่าอับอายและความน่าอัปยศแห่งเอลบาฟเขาคนนี้นั้นมีโอกาสที่จะนำจุดจบมาสู่ทุกสิ่งอีกด้วย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final มังงะวันพีซตอนที่ 1130 ครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าเจ้าชายต้องสาปครับ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มหมวกฟางอีกฟากฝั่งหนึ่งที่อยู่กับพวกคุณลุงคนยักษ์ครับ โดยก็จะมีแฟรงกี้โรบินจินเบบรูครับผมพวกเขาเนี่ยก็มีการพูดคุยกับคุณลุงคนยักษ์ครับโดยแฟรงกี้ก็บอกว่าเอาล่ะเรานักรบแห่งเอลบาฟเราเนี่ยยกเลิกการค้นหาพวกลูฟี่ได้แล้ว พอพูดออกมาแบบนี้ครับทำให้เหล่าคนยักษ์นี่แสดงท่าทีตกใจออกมาอย่างมากครับผม คือยังไงเลิกการค้นหาจะทิ้งเพื่อนอย่างนั้นเหรอฮะแฟรงกี้ก็บอกครับว่าเราเองก็พยายามค้นหากันมานานมากพอแล้วนะแต่เราก็ไม่พบพวกพ้องของเราเลยนะมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเราสามารถมองในแง่ดีแล้วก็เดิมพันได้ว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่โรบินเองก็เสริมว่าแฟรงกี้เนี่ยพูดถูกต้องครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยไปรอพวกลูฟี่ที่เอลบาฟดีกว่าครับผมเผื่อว่าพวกลูฟี่เนี่ยอาจจะหาทางไปที่เอลบาฟกันเองก็เป็นได้นะส่วนทางด้านจินเบย์ก็บอกว่าใช่แล้วล่ะพวกเราเองเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางนะขนาดฉันเองเนี่ยขอยืมแรงพวกฉลามแถวนี้ค้นหาเนี่ยก็ยังหาไม่เจอเลยนะเนี่ยส่วนด้านบลูเองก็บอกครับว่าเราอยู่นานไปก็ไม่ดีครับเพราะมันจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถมีปัญหาเรื่องอาหารการกินได้ครับเราอาจจะอดอาหารเราอาจจะขาดอาหารจนตายกันได้นั่นเองนะเมื่อสมาชิกของกลุ่มฟางพูดกันอย่างหนักแน่นกันสักขนาดนี้ครับโบลกี้ก็มีรอยยิ้มขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเอาล่ะโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะในเมื่อพวกนายมีความเชื่อมั่นกันขนาดนี้ฉันก็เอาตามที่พวกนายว่าก็แล้วกันนะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยพวกเราตัดสินใจที่จะเดินทางไปเอลบาฟแล้วล่ะเรามาฉลองสู่การกลับบ้านเกิดของเราดีกว่าพอโบลกี้พูดไปแบบนี้ครับลูกเรือคนยักษ์ก็มีการทักท้วงนะครับว่ากัปตันครับผมจะฉลองยังไงครับในเมื่ออาหารกับเครื่องดื่มของเราเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับกัปตันและภาพก็ตัดมาที่ทางด้านฟากฝั่งลูฟี่และเหล่าพวกพ้องที่หนีรอดจากโรสมาได้ครับโดยตอนนี้ครับลูฟี่ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วครับลูฟี่เห็นวิวทิวทัศน์ภายนอกลูฟี่ก็แบบตื่นเต้นดีใจอย่างมากครับโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันช่างใหญ่โตเสียเหลือเกินนะหันไปมองเห็นต้นไม้ครับเขาก็รู้สึกว่าต้นไม้ที่มันใหญ่โตกันสักขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนานมานับพันๆปีก็เป็นได้ครับภาพมุมไกลเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ครับว่าพวกกลุ่มหมวกฟางนั้นเพิ่งจะออกมาจากปราสาทขนาดยักษ์ได้นั่นเองครับสภาพอากาศภายนอกตอนนี้เนี่ยหิมะก็กำลังตกอยู่ครับและมันก็จะมีสะพานที่ทอดยาวจากปราสาทขึ้นไปสู่ท้องฟ้าใกล้ๆกับต้นไม้อันยักษ์ใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าครับต้องบอกครับว่าต้นไม้คือแบบไม่โคตรใหญ่ ใหญ่กว่าปราสาทใหญ่กว่าภูเขาแบบหลายต่อหลายเท่าตัวครับพวกกลุ่มหมวกฟางก็มีการบ่นๆนะครับว่าโอ้ยนี่มันหนาวมากเลยนะเนี่ยนามิเองก็บอกว่าที่นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับมากซะจนทำให้นามิเนี่ยรู้สึกเวียนหัวเลยล่ะครับแล้วในระหว่างนี้เองครับอยู่ดีๆก็มีคนยักษ์ปรากฏตัวขึ้นมา2คนครับแล้วคนยักษ์ทั้ง2คนนั้นเนี่ยก็เดินข้ามสะพานมายังทิศทางที่พวกลูฟี่อยู่ได้ล่ะครับทำให้พวกลูฟี่เนี่ยจำเป็นจะต้องรีบซ่อนตัวไม่ให้คนยักษ์ที่เดินมานั้นเห็นตัวครับซึ่งปรากฏว่าคนยักษ์ที่เดินมาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่2คนครับผู้ชายก็คือโกเบิร์กครับส่วนผู้หญิงนั้นก็คือเกิดนั่นเองครับสองคนนี้ก็มีการพูดคุยสนทนากันครับอย่างเกิดเองก็มีการบ่นๆนะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่เข้าใจฮัตลูดินเลยนะครับว่าทำไมฮัตลูดินเนี่ยถึงปล่อยให้คนบ้าบ้าบอบอคนต้องเพี้ยนๆแบบนั้นเนี่ยมาเข้าร่วมกลุ่มได้อะนะทางด้านโกเบิร์กก็บอกว่าเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถและก็มีทักษะในการเดินเรือยังไงล่ะทางด้านเกิดเองก็บอกว่าตัวเกิดเองเนี่ยทนชายคนนั้นไม่ได้จริงๆครับผู้คนต่างเรียกโลกิว่าเป็นความน่าอับอายแห่งเอลบาฟแต่สำหรับเจ้านั่นเนี่ยบรรณาการหนักซะยิ่งกว่าโลกิซะอีกนะโกเบิร์กก็ขำออกมาครับพร้อมกับบอกกับเกิดนะครับว่าตัวโรสเองเนี่ยคงไม่ได้ไปโกรธเคืองหรือต่อว่าอะไรเกิดหรอกครับถ้าเกิดจะไปเรียกโรสแบบนั้นนะตอนนี้เกิดก็มีการพูดคุยกับนกฮูกของเกิดครับโดยนกฮูกเนี่ยเป็นนกฮูกแบบตัวยักษ์ใหญ่มากเลยครับเกิดก็มีการถามนกฮูกนะครับว่านี่เห็นชัวร์แน่แล้วใช่ไหมที่บอกว่าอีกาของเจ้านั่นเนี่ยเอาเรือลำนึงมานะฮะนกฮูกก็ทำท่าทีเหมือนกับตอบรับในสิ่งที่เกิดถามนะครับโกเบิร์กเองก็ยังคงมีท่าทีล่าเริงพูดไปหัวเราะไปครับโดยโกเบิร์กก็บอกครับว่าพวกเราเนี่ยสามารถจับกุมผู้บุกรุกได้นะถ้าเกิดว่ามีใครลักลอบหรือว่าบุกรุกเข้ามาในประเทศของเรานะทางด้านพวกกลุ่มฟางที่แอบซ่อนตัวอยู่ที่หลังต้นไม้ครับทางด้านลูฟี่เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ค่อยกลัวคนยักษ์เท่าไหร่ครับเพราะลูฟี่เองก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยไอคนยักษ์ที่มันเดินคุยคุยกันอยู่เนี่ยดูแล้วไม่ได้มีความชั่วร้ายนะผมดูแล้วเหมือนกับเป็นคนดีนะ <laughs> ลูฟี่เนี่ยเหมือนกับไม่อยากจะซ่อนตัวแล้วผมอยากจะเดินออกไปสู่โลกภายนอกครับแต่อุซปก็พยายามจะเตือนลูฟี่ว่าเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนจะโผล่ตัวออกไปทำไมส่วนทางด้านเกิดเองเนี่ยก็ยังมีการพูดต่อไปครับว่าตัวเธอเองเนี่ยจะต้องแจ้งเรื่องราวสำคัญนี้ให้กับคนยักษ์อาวุโสได้รับทราบทันทีในตอนที่เกิดเจอผู้อาวุโสนะส่วนทางด้านอุซปครับที่แอบฟังคนยักษ์พูดคุยกันอยู่เนี่ยอุซปตอนนี้ครับร้องไห้น้ำตาไหลพรากครับเพราะจากการที่อุซปฟังคนยักษ์พูดกันอยู่เนี่ยอุซปได้รู้แล้วครับว่าณที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้เป็นเอลบาฟครับผมในที่สุดอุซปก็ประสบความสำเร็จในการเดินทางมาสู่เอลบาฟได้แล้วอุซปนี่ร้องไห้อะไรกันไปนะ ส่วนทางด้านซันจิครับผมก็ตาเป็นประกายตาเป็นรูปหัวใจตามสูตรตามฟอร์มอะไรกันไปครับดูเหมือนว่าตัวซันจิเนี่ยจะหลงไหลในความงดงามของเกิดไปซะแล้วนะทางด้านลูฟี่ครับพยายามที่จะทักทายคนยักษ์นะครับผมแต่นามิก็เรียกเอามือมาอุดปากลูฟี่เอาไว้ครับพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยลูฟี่ไม่ได้ยินหรือไงฮะสิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าการบุกรุกมายังประเทศนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะเฮ้ยและแล้วครับทางด้านเกิดกับโกเบิร์กครับก็เดินไปที่ปราสาทไปเคาะประตูแล้วก็พยายามเรียกโรดให้ออกมาครับและภาพก็ตัดมาที่ด้านลูฟี่อีกครั้งหนึ่งครับลูฟี่ก็เดินอยู่บนสะพานที่ทอดยาวครับผมโดยเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับมีหมาป่าเนี่ยครับผมจ้องมองมาที่ลูฟี่นะ <laughs> เป็นหมาป่าแบบไซส์ยักษ์ขนาดยักษ์นะผมแต่ว่าหมาป่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนสะพานไงมันอยู่ด้านล่างนะผมก็ทำได้เพียงแค่มองลูฟี่เท่านั้นนะพวกกลุ่มฟางที่เดินข้ามสะพานกันอยู่เนี่ยก็มีการพูดคุยสนทนาเรื่อยเปื่อยอะไรกันไปครับอย่างนามิเนี่ยก็มีการบ่นๆนะครับว่าโอ้โหการเดินข้ามสะพานเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าช่องว่างระหว่างสะพานเนี่ยไม้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีช่องว่างที่ใหญ่มากครับผม <laughs> คือสะพานเนี่ยมันดีไซน์เพื่อให้คนยักษ์เดินนะครับแต่พอคนธรรมดามาเดินนี่คือแบบโอ้โหช่องมันกว้างมากเลยผมเดินกว่าจะผ่านไม้แต่ละซี่แต่ละซี่เนี่ยแทบจะกระโดดเลยก็ว่าได้นะอุซปก็มีการพูดแบบโมโมขิงขิงใส่นามินะครับว่านามิเดินต่อไปเถอะนะเมื่อก่อนฉันเองเนี่ยก็เดินข้ามสะพานเชือกแบบนี้มาตลอดเลยนะเดี๋ยวเธอก็ชินกับมันเองเลยนะนามิเนี่ยมันเป็นการทดสอบเป็นการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าเราเนี่ยจะได้กลายเป็นนักรบที่คู่ควรยังไงล่ะส่วนทางด้านโซโลเนี่ยครับก็บอกว่าให้พวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยรีบๆเดินกันหน่อยจะดีกว่าครับเพราะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีคนยักษ์คนอื่นโผล่มาเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถซ่อนตัวกันต่อไปได้นะแล้วโซโลที่เห็นลูฟี่หยุดชะงักไปเนี่ยครับโซโลก็หันมาถามลูฟี่นะครับว่าเฮ้ยลูฟี่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะลูฟี่ก็ถามกับโซโลครับว่าเฮ้ยโซโลรู้สึกบ้างเปล่ารู้สึกเหมือนกันไหมเนี่ยความรู้สึกนี้เนี่ยมันทำให้ลูฟี่เนี่ยขนลุกเลยนะซันจิพอได้ยินลูฟี่พูดแบบนั้นซันจิก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ควรจะไปดูใช่ไหมเนี่ยรวมถึงแกด้วยนะเจ้าโซโลแกก็ไม่ควรจะไปดูนะ <laughs> คือ ซันจิมันรีบคว้าโซโลไว้ก่อนเลยครับเพราะโซโลเองเนี่ยก็ดูว่าจะสนใจในสิ่งที่ลูฟี่พูดอะไรประมาณนั้นนะลูฟี่ก็บอกครับว่าไอเสียงอันนี้เนี่ยมันเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่ลูฟี่ได้ยินตั้งแต่ตอนที่ลูฟี่เนี่ยอยู่ในเมืองจำลองแล้วนะครับไอเสียงคำรามไอเสียงร้องที่ลูฟี่ได้ยินเนี่ยมันจะต้องดังมาจากด้านล่างของสะพานนี้แน่ๆนะว่าแล้วครับลูฟี่ก็กระโดดลงจากสะพานไปสู่ด้านล่างด้วยตัวคนเดียวกันซะอย่างนั้นครับชอปเปอร์เองก็เป็นห่วงลูฟี่นะครับว่าเอ้ยลูฟี่จะไปไหนกันเล่าด้านล่างเนี่ยมันมีพวกหมาป่าอยู่นะภาพตัดไปที่ด้านเรือเอลบาฟกลางท้องทะเลอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ครับพวกคนยักษ์บนเรือเอลบาฟก็มีท่าทีตกใจครับพวกเขาก็ตะโกนมานะครับว่าเฮ้ยในข่าวนั้นมันบอกว่าอะไรกันนะพวกเรานี่นะโจมตีเกาะเอ็กเฮดอย่างนั้นเหรอ คนบนเรือก็บอกครับว่าถ้าพูดถึงตามรายงานข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับพวกคนยักษ์เองก็เรียกว่ายังงงๆนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการโกหกอะไรแบบนี้ออกมาด้วยนะโบรกี้เองเนี่ยพยายามจะอ่านหนังสือพิมพ์ครับแต่คือหนังสือพิมพ์ของมนุษย์เนี่ยมันตัวเล็กจิ๋วมากนะครับผมเล็กจนโบรกี้ดูไม่ออกอ่านไม่ออกนะโรบินก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังครับโดยเนื้อหาในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็มีการบอกครับว่าเหล่าโจรสลัดนักรบคนยักษ์ได้ตื่นขึ้นจากการหายหน้านานไปกว่า100 ปีพวกเขานั้นทำให้เกาะเอ็กเฮดต้องลุกเป็นไฟพร้อมกับจักรพรรดิหมวกฟางลูฟี่กัปตันเรือในตำนานทั้งโบรกี้และดอลลี่ณปัจจุบันนี้มีเงินรางวัลค่าหัวอยู่ที่ 1,800 ล้านเบลีครับค่าหัวใหม่ของคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบรกี้นั่นเองครับผมโคตรเยอะนะสองกัปตันคนยักษ์ครับก็เรียกว่าทั้งตกใจแล้วก็ทั้งพิศวงงุนงงไปในเวลาเดียวกันกับค่าหัวใหม่ 1,800 ล้านเบลีของพวกเขาครับโดยกัปตันคนยักษ์ก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวว่าจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้กันซะหน่อยนะลูกเรือคนยักษ์ก็บอกครับว่ากัปตันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพวกคุณเนี่ยมีค่าหัวเพียงแค่100 ล้านเท่านั้นเองนี่นาได้ค่าหัวใหม่มาแบบนี้เนี่ยนับว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะเลยนะเนี่ยโรบินก็บอกครับว่าเรื่องค่าหัวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยในช่วงเวลา100 ปีที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นสำหรับจำนวนเงินใหม่นี้เนี่ยมันก็เป็นจำนวนเงินที่สมเหตุสมผลสำหรับพวกกัปตันคนยักษ์แล้วล่ะนะนอกจากนี้โรบินยังบอกด้วยครับว่าในข่าวเนี่ยยังมีการกล่าวโทษว่าลูฟี่นั้นได้ทำการฆ่าเวก้าพังอีกด้วยครับแฟรงกี้ก็แบบบ่นๆโมโหโมโหนิดนึงนะครับว่าโอ้โหไอเนื้อหาของข่าวเรื่องราวของข่าวเนี่ยมักจะถูกดัดแปลงมักจะถูกเบี่ยงเบนความเป็นจริงกันเสมอเลยนะลิลิธที่อยู่ข้างๆแฟรงกี้ก็เลยหัวเราะลั่นออกมานะครับว่าฮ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 ่านี่พวกนายเนี่ยฆ่าฉันเหรอเนี่ยฮ่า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 ลิลิธกูฮาเฉย แฟรงกี้ก็หันมาบ่นๆลิลิธนะครับว่าแหมมันช่างน่าหงุดหงิดเหลือเกินนะพวกเราเนี่ยอุตส่าห์สู้สุดใจเพื่อช่วยพวกนายเวก้าพังนะเนี่ยแต่กลับกลายว่าพวกเราเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าเวก้าพังกันซะอย่างนั้นเหรอบรูคมีการถามถึงเรื่องภาพข่าวของลูฟี่ในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับว่ารูปนี้เนี่ยถ่ายเมื่อไหร่นะโดยจินเบย์ก็บอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ถ่ายภาพนี้เนี่ยคงได้รับรางวัลตอบแทนกันแบบงามๆแน่ๆเลยนะโรบินดูภาพในข่าวแล้วก็สังเกตเห็นสัญลักษณ์ที่มันมีความผิดปกติที่อยู่บนร่างกายของลูฟี่ครับมันเป็นสัญลักษณ์ X สัญลักษณ์กากบาทที่อยู่บนแขนของลูฟี่นั่นเองครับโรบินก็เลยมีการตั้งคำถามกับเพื่อนๆนะครับว่าในตอนที่ลูฟี่อยู่ในร่างกายที่มีอิสระมากที่สุดเนี่ยไอ้รอยอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติในร่างนี้อย่างนั้นเหรอ แต่คนในกลุ่มหมวกฟางก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าพอลูฟี่เป็นร่างนี้เนี่ยไอ้เจ้าลูฟี่มันก็กระโดดโลดเต้นไปมานะผมมันไม่มีใครมองเห็นมันไม่มีใครทันสังเกตหรอกนะทางด้านโรบินก็บอกว่าไอ้สัญลักษณ์นี้เนี่ยมันดูแปลกๆครับเพราะว่าแขนของลูฟี่เนี่ยมันดูเบลอๆครับแต่ว่าไอ้รอยกากบาทที่เห็นบนแขนเนี่ยมันกลับเป็นรอยที่มีความชัดเจนกันซะอย่างนั้นครับอุ้ยโรบินแม่งตาดีว่ะคือโรบินจะบอกว่ามันเป็นภาพที่แบบว่าผ่าน Photoshop อย่างเงี้ยเหรอ ภาพผ่านการตัดต่ออย่างเงี้ยนะแฟรงกี้ก็เลยถามโรบินนะครับว่าไก่เรื่องแค่นี้เนี่ยจะคิดมากไปทำไมจะกังวลไปทำไมครับโรบินก็เลยบอกว่าไอ้สัญลักษณ์อันนี้เนี่ยมันคุ้นๆยังไงชอบกลนะแต่ยังนึกไม่ออกนะว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรนะทางด้านคุณลุงดอลลี่ครับก็หันมายิ้มแป้นแล้วก็คุยกับพวกกลุ่มหมวกฟางครับว่าโอ้นะตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเจ้าหมวกฟางเองเนี่ยก็มีสถานะทัดเทียมกับกลุ่มผมแดงแล้วใช่ไหมล่ะพวกโจรสลัดคนยักษ์ก็มีการพูดกันต่อไปครับว่าแม้แต่เจ้าตัวแสบของพวกเขาอย่างฮัตลูดินเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้อานัตของพวกนายเลยนี่นาฉันเองก็ได้ยินมาบ้างเหมือนกันนะเจ้านั่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กเกเรแต่ก็ถือว่าเป็นลูกของราชาคนหนึ่งเหมือนกันนะรู้ไหมแฟรงกี้ก็งงๆนะครับว่าฮะจริงเหรอไอ้เจ้าฮัตลูดินเป็นลูกของราชาอย่างนั้นเหรอโจรสลัดคนยักษ์พูดต่อไปครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮัตลูดินเองก็อยากจะมารับกลุ่มหมวกฟางเหมือนกันครับแต่ที่เห็นแต่พวกเราพวกผู้ใหญ่มารับพวกนายเนี่ยนั่นก็เป็นว่าต้องมีคนคอยเฝ้าระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเอลบาฟนั่นเองครับแฟรงกี้ก็เลยถามต่อนะครับว่าไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ล่ะพวกคนยักษ์ก็มีการเล่าครับว่าความเลวร้ายเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่กัปตันของพวกเราเนี่ยหายตัวไปที่เอลบาฟนั้นมีเจ้าชายอีกคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาพอเขาเกิดขึ้นมาเขาก็ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าชายต้องสาปเขาอุทิศตัวเองให้กับความมืดและไม่กี่ปีผ่านไปเขาได้ถูกตัดสินให้ตรึงกางเขนเขาพยายามที่จะหนีแต่พวกเราที่เป็นเหล่านักรบของคนยักษ์ก็ร่วมมือกันแล้วก็สามารถกำลาบจับกุมตัวเขาได้แฟรงกี้นี่ถึงกับตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเลยครับว่าฮะอะไรนะถึงก็ต้องใช้แบบนักรบแห่งเอลบาฟทั้งหมดเลยเหรอในการกำลาบคนคนเดียวเนี่ยนะคนยักษ์บอกต่อไปครับว่าใช่แล้วล่ะเจ้าชายคนนี้เนี่ยมีจิตใจที่ไม่ถูกต้องสำหรับเผ่าคนยักษ์นั้นมีผลวิศาสตร์ในตำนานที่กล่าวว่ามีการสืบทอดต่อกันมาในราชวงศ์ของคนยักษ์แล้วเจ้าชายโลกินั้นก็มีความปรารถนาที่อยากจะกินผลวิศาจนั้นอย่างมากเขาจึงได้ทำการลงมือฆ่ากษัตริย์แห่งเอลบาฟเขาได้ทำการลงมือฆ่าพ่อของเขาเพื่อชิงผลปีศาจมาครอบครองไว้เองด้วยความชั่วร้ายของเขาเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้เจ้าชายต้องสาปคนนี้หลุดลอดลอยนวลไปได้อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเกิดว่าโลกิสามารถหลบหนีไปได้แล้วก็มันก็จะหมายถึงจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะเขาเนี่ยถือว่าเป็นความน่าอับอายของเอลบาฟเลยและภาพก็ตัดกลับมาที่เอลบาฟครับเราจะได้เห็นลูฟี่ครับผมเดินตามเสียงมาพบต้นตอเสียงได้สักทีหนึ่งครับซึ่งต้นตอเสียงที่ลูฟี่ได้ยินเนี่ยก็คือเจ้าชายโลกินั่นเองครับเป็นคนยักษ์ตัวยักษ์ใหญ่ที่ ดีไซน์ character คือโคตรเท่นะถูกล่ามไว้กับต้นไม้ยักษ์ครับผมโซ่พันธนาการเต็มร่างกายไปหมดครับต้องบอกว่าดีไซน์คือเฟี้ยวจัดเท่จัดนะโลกิเนี่ยถูกปิดตาทั้งสองข้างอยู่นะครับแต่โลกิเองก็เรียกว่าเจ๋งพอตัวนะครับคงรับรู้ได้ถึงการมาของลูฟี่ครับโลกิก็พูดด้วยท่าทางบ้าบินกันแบบสุดๆครับผมพูดไปแลบลิ้นไปคล้ายๆโดฟลามิงโก้ครับโลกิบอกกับว่าชื่อของนายล่ะลองบอกฉันมาหน่อยเซลูฟี่ก็บอกว่าตัวฉันนี่คือลูฟี่นะฉันเนี่ยคือชายที่จะเป็นราชาแห่งโจรสลัดโลกิเองก็มีความสนใจนะครับผมที่ลูฟี่เนี่ยมีการพูดถึงราชาออกมานะลูฟี่ก็มีการถามกับชายที่อยู่เบื้องหน้าเขากลับไปนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนเหรอแล้วนายเนี่ยเป็นใครกันแน่ล่ะโลกิก็ตอบว่าที่นี่คือวอลแลนด์อาณาจักรเอลบาฟอันยิ่งใหญ่ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามส่วนฉันเนี่ยคือเทพพระอาทิตย์ผู้ที่จะนำจุดสิ้นสุดมาสู่โลกใบนี้แล้วก็เป็นการจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับแต่คือในช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นหน้าคู่ที่แบบโคตรอลังการครับเหมือนกับเป็นต้นไม้อิกดราซิลนะครับผมต้นแบบโคตรใหญ่อะ <laughs> คือมันเป็นต้นไม้ที่แบบมีหลายชั้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับมีภูเขามีเมืองอยู่ชั้นล่างครับผมชั้นกลางก็แบบมีเมืองอีกจุดหนึ่งอะไรแบบนี้ครับมีน้ำตกไหลลงมาจากต้นไม้ด้วยนะดีไซน์โคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะผมต้นไม้อิกดราซิลด้วยนะโคตรเจ๋งนะนี่แหละครับคือเรื่องราวในการอัปเดต final นะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ